ใครมีพระเครื่องแบบนี้องค์ละ 200-300 บาทจริงไหมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่านะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม โอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับผมทุกคนไม่เป็นการเสียเวลาแล้วใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผมก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้นะครับผมโอเคนะครับช่องผมก็ช่องเล็กๆนะครับผมไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับผม โอเคนะครับเข้าเรื่องนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงพระเครื่ององค์นี้นะครับผมว่าเป็นพระอะไรมีราคาไหมเท่าไหร่อะไรยังไงตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยนะครับไป โอเคนะครับเอาเข้าเรื่องเลยนะครับผมเอาชัดเจนไปเลยนะครับผมไม่ทราบนะครับผมจบไหมครับผมชัดเจนนะครับผมถ้าใครทราบใครรู้ก็พระอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องราคาก็น่าจะหลักร้อยนะครับผม400-500เป็นพันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ น่าจะหลักร้อยนะครับผมสำหรับพระเครื่ององค์นี้ก็เต็มที่ก็200-300 100 200-300มันก็อยู่ราวๆนี้แหละ พระพวกนี้นะฮะโอเคนะครับผมเป็นว่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครรู้ก็พระอะไรก็คอมเมนต์มาทีนะครับผมเนี่ยพระแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวค่อยผมจะซูมให้ใกล้ๆนะครับผม ก็สำหรับพระเครื่องก็ผมไม่รู้จริงๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่มาถ่ายเพราะว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ สะสมเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดความสวยงามของพระเครื่องกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับ ทุกคนก็เอาเป็นว่าถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกมาสอนทีนะครับ ว่าพระอะไรก็ไม่รู้นะครับผมส่วนเรื่องราคานั้นก็หลักร้อยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะไม่รู้จะรีวิวยังไงนะครับผมก็อาจจะถ่ายได้แต่ว่าผมก็ไม่ได้บรรยายนะครับ เพราะว่าผมไม่ทราบนะครับผม ส่วนเรื่องราคาก็มีนะมีราคานะครับ แต่ว่าจะสูงจะแพงก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหากพูดผิดพลาดประการใด ตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษจริง ๆ นะครับผมก็ทำให้คุณถูกใจได้นะฮะประมาณนี้นะครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ